เมื่อความรักของเราเนี่ยมันเริ่มเก่าขึ้น เกิดอาการเบื่อหน่าย คุยกันไม่รู้เรื่อง แทนที่เราอยู่ด้วยกันนานๆ เราจะยิ่งเข้าใจกัน ยิ่งรู้ใจกัน แต่มันกลายเป็นความเบื่อหน่าย เราจะทำยังไง วันนี้ครูแอ้จะมีวิธีการนะคะในการ Fix ความรักความสัมพันธ์ สี่ เทคนิคด้วยกัน ข้อแรกในเมื่อมันเบื่อ คุณก็ใช้ความเบื่อนะเป็นสัญญาณเปลี่ยนแปลง อารมณ์ของเราเบื่ออยู่ เราก็เปลี่ยนให้มันไม่เบื่อดูซะเพราะหลายๆคนไม่ได้ใช้สัญญาณนี้ในการที่จะทำให้มันสร้างสรรค์ แต่ใช้สัญญาณนี้ในการนอกใจบ้าง ใช้สัญญาณนี้ในการที่จะแบบหาเรื่องมาทะเลาะกันบ้าง ลองเช็คสัญญาณดูว่าคู่ของเราเนี่ยเริ่มมีอาการเบื่อหน่ายหรือเปล่า เช็คอารมณ์นะ ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกันได้รู้เรื่องไหม หรือว่าเราอารมณ์ดีใส่กันหรือเปล่า หรือว่าอารมณ์ร้ายใส่กัน ในหนังสือของครูเนี่ยนะคะ มันจะมีวงจรความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าวงจรแต่ละวงจรเนี่ยมันสามารถเช็คกันได้นะคะ อาจจะเริ่มจากความตื่นเต้นนะ พอคบกันมานานๆ อยู่กันมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีความเบื่อเกิดขึ้น เมื่อเบื่อแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้มันกลับไปตื่นเต้นเหมือนเดิมนะ ง่ายๆแค่นี้เอง ข้อที่สอง เราอ่ะต้องออกเดทกันแม้ยามแก่เฒ่าเลยนะ เพราะว่าเมื่อแต่งงานไปแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันนานๆ เรามักจะหลงลืมที่เราจะต้องเติมความหวานให้แก่กัน เราจะต้องออกเดทกันนะมีคืนเดท มีวันเดทกันบ้าง ไม่ใช่ว่าคุกอยู่แต่กับครอบครัว คุกอยู่แต่กับลูก การที่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราได้กลับมาใช้ชีวิตวัยหนุ่มสาวด้วยกัน ข้อที่สาม มี Movie Night แล้วมันต้องเป็น Romantic Movie Night คืนวันที่เราจะดูหนังด้วยกัน แนะนำให้เป็นหนัง comedy หรือว่า romantic comedy ดูด้วยกันนะ เพื่อที่จะพูดคุยหัวเราะกัน หรือว่าวิจารณ์ไอตัวละครต่างๆด้วยกันก็ได้นะข้อที่สี่ ตามหาจุดพัฒนาต้องการที่จะมีการพัฒนาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเราไม่ว่าคู่ของเราต้องการการพัฒนาไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเราหยุดที่จะพัฒนาอาชีพการงานชีวิตอยู่กันมาเป็นสิบปี ไม่พัฒนาอะไรเลย หรือว่ามันใช้ชีวิตแบบเดิมๆเนี่ย มันจะทำให้ทุกคนเบื่อ คุณก็ต้องหาจุดที่จะเติบโตนะ จุดที่จะพัฒนาให้มันเกิดมากขึ้น ไม่ต้องไปสรรหาอะไรมากมาย แค่พัฒนาจิตวิญญาณของเรา พัฒนาให้จิตวิญญาณอารมณ์ของเรามันเติบโต พัฒนาสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีบ้าน ฉันจะพัฒนาแบบมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นได้ไหม ไม่พร้อมที่จะไปถึงตรงนั้นก็แต่งบ้านใหม่ แต่งเล็กๆน้อยๆของเราไป เปลี่ยนมุมการแต่งบ้าน เปลี่ยน มุมฮวงจุ้ย หรือว่าจะเป็นการพัฒนาว่า เอ้ย เราไม่เคยไปเที่ยวกันมานานแล้ว ไปเที่ยวกันนะ เราไม่เคยทำกิจกรรมที่มันสนุกสนาน เรามาเล่นเกมกันไหม ทำกิจกรรมใหม่ๆให้สร้างสรรค์ในชีวิตของเรา แค่นี้มันก็ดูพัฒนาในเรื่องของชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณได้